ในการลงทุนในช่วงเวลานี้ครับ ในเมื่อจีนเขาออกมาพูดได้เสียขนาดนี้แล้วเนี่ย
อืม
หุ้นกลุ่มจีนจะขึ้นไหม
ครับ
อา แล้วหุ้นกลุ่มไหนจะได้ประโยชน์ตรงนี้ครับ เชิญเลย อืม
อันนี้เป็นตัวตารางของ แอล พี แอล Research เขาเอามารวบรวมว่าวิกฤตที่เรียกว่า geopolitical risk ก็คือว่าความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์ที่เกิดขึ้นนับตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าสี่หนึ่ง นั้นมีผลกระทบกับตลาดหุ้นอเมริกาอย่างไรบ้าง แต่จะเห็นว่าเหตุการณ์ที่เป็นสงคราม
ตอนนั้น ครับ
ไม่มีครั้งไหนลบเกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะพี่หนุ่ย เวลาปรับฐานเนี่ยนักลงทุนเขาจะมีที่ตัวเลขลบ
ครับ
ยี่สิบ เนี่ยเป็น magic number ถ้าเมื่อไหร่ปรับฐานมากกว่ายี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
เขาจะเรียกว่า bear market หรือตลาดหมี
ครับ
คือตลาดขาขึ้นเนี่ยเขาเรียกว่าตลาด bull market หรือตลาดกระทิง ตลาดกระทิงเนี่ยมันมาจากว่ากระ
ใช่หมีตบลงไง
กระกระทิงมันขวิดใช่ไหม
ขวิดขึ้น
อ่า ไอ้หมีมันเวลามันสู้มันตะปบลง
อืม
จะเห็นว่าสงครามไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์ใหญ่น้อยเท่าไหร่นะ ไม่ได้ทำให้ตลาดหุ้นกลับมาเป็น bear market อันเนี้ยเป็นสิ่งหนึ่ง เพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นที่มาครับว่าพอเห็นสถิติตรงเนี้ย ทุกครั้งที่มีสงครามเราจะรู้สึกเหมือนทำไมนักลงทุนใจร้ายจังเลย เราจะเห็นจะมีนักลงทุนกลุ่มหนึ่งเข้าไปหาประโยชน์ด้วยการช้อนซื้อหุ้น
อืม
วันที่รัสเซียบุกยูเครน จุดที่หนึ่งฮะ เนี่ย ยี่สิบสี่ กุมภา ตลาดหุ้นอเมริกาปรับฐานไหมตกใจครับ พี่หนุ่ย ลงต่อ แต่ลงจากประมาณสัก สี่พันสามร้อย ลงมาที่ สี่พันสองร้อย คือลบประมาณ ร้อย จุด จากนั้นก็เด้ง rebound ขึ้นไปอย่างรวดเร็ว ภายในเดือนเดียวขึ้นไปแถวๆ
อืม
สี่พันห้าร้อย แต่ว่าหลังจากนั้น
ครับ
อ้าว ทุกคนก็อาจจะบอกว่า อ้าว คุณแบงค์ มันไม่เห็นเหมือนสถิติในอดีตเลย เนี่ย กราฟ เอสแอนด์พี
นั่นสิ
ในช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมา มันปรับตัวลงมาตลอดเลยนะ
ครับ
คำถามก็คือ ถ้าสถิติในอดีตมันบอกเราพี่หนุ่ยว่า
อืม
ไม่เห็น ไม่เห็นว่าตลาดมันจะลงเลย แล้วตลาดรอบเนี้ยมันไปลงเพราะอะไร
อืม
ผมว่าลงเพราะเรื่องนี้ฮะ
อืม
เงินเฟ้อมาจากการที่ supply shortage จากการที่โควิดมันเกิดขึ้น แล้วก็จีนต้องปิดเมือง แล้วทำให้เนี่ยตัวเลขเงินเฟ้อเนี่ยพุ่งขึ้นสูงตั้งแต่สิ้นปี
ใช่
สองพันยี่สิบเอ็ด จนพอเข้าปี สองพันยี่สิบสอง พอรัสเซียยูเครนเนี่ยมีปัญหาขึ้นมา มันเลยดีดทำให้เงินเฟ้อเนี่ยพุ่งจากประมาณ
อืม
เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป เก้าเปอร์เซ็นต์ ในเดือนกรกฎาคม
ใช่
แล้วก็ตามมาด้วยการขึ้นดอกเบี้ย เจ็ดสิบห้า basis point ติดต่อกัน สี่ ครั้ง ตั้งแต่เดือนมิถุนาจนถึงเดือนพฤศจิกา
อืม
อันนี้ต่างหากที่ทำให้ตลาดลง ถึงรัสเซียยูเครนจบ
อืม
แต่ถ้าเงินเฟ้อยังอยู่ ตลาดก็ขึ้นไม่ได้พี่หนุ่ย
เออ ก็จริง ถูกต้อง
อันเนี้ย อันนี้เป็นเรื่องสำคัญ เพราะว่าเงินเฟ้อมันถูกส่งผ่านจากราคาอาหารไปสู่สินค้าหมวดอื่นเรียบร้อยแล้วเรียบร้อย ข้าวแกงมันเคยขึ้นจากราคา สี่สิบ บาทขึ้นไป หกสิบ บาท ถึงราคาหมูในตลาดจะลดลง
อืม
ไข่ไก่จะลดลง แต่ราคาที่ผู้บริโภคอย่างเราจ่ายไม่เคยลดลงเวลามันขึ้นไปแล้ว แต่ว่าพอพี่หนุ่ยพูดถึงว่าแล้วจีนน่ะเป็นยังไงบ้าง
อา
จีนช่วงชิงเวทีในเศรษฐกิจโลกณตอนนี้ แล้วเขาผ่อนคลายมาตรการหลายๆอย่างมาในช่วงนับตั้งแต่ไตรมาสสี่เป็นต้นมานะฮะ
โควิดใช่ เปิดประเทศแล้ว
ยกเลิกมาตรการกักตัวของโควิดเปิดประเทศแล้วเรียบร้อย อ่าเรื่องไอ้วิกฤตอสังหา China Evergrande ตอนนี้เขาก็ลดไอ้ three red line คือ
อืม
สาม เส้นตาย ถ้าใครเกิน สาม เส้นนี้นะ ห้ามไประดมทุนไปขอกู้จากธนาคารพาณิชย์ก็ยกเลิกตรงนี้ ก็ทำให้เหล่าบริษัทอสังหาเนี่ยกลับมากู้ยืมธนาคารได้อีกครั้งหนึ่งทั้งฝั่ง
อืม
Ant Finance ที่เคยมีเรื่องจากแจ็คหม่าก็คงคุยแล้วแหละชัดเจนว่าออกจากการเป็นประธานและมีส่วนร่วมใดๆกับอาลีบาบาทั้งหมด แล้วก็ไปโผล่ตามที่นู่นที่นี่มากินไข่เจียวเจ๊ไฝบ้านเรา
อา จะมาหาเจ๊ไฝนั่นไง เนี่ย <chuckles>
ใช่แล้วก็ยอมจ่ายค่าปรับ แล้วก็สุดท้ายแล้วก็ restructure ตัว Ant Financial Group ได้แล้วเรียบร้อยพอ
อา
restructure ได้แล้วมันก็แปลว่าหลังจากนี้ไปก็คือคงจะไม่มีการลงโทษใดๆเพิ่มขึ้นทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นจีนเนี่ยผมคิดว่าเขาอยู่ในช่วงที่เขารู้แน่ๆเนี่ยอ้าวอเมริกาเจอวิกฤตเรื่องเงินเฟ้ออยู่โจไบเดนเนี่ยตอนนี้คะแนนเขาเรียก approval rating หรือคะแนนความนิยมของเขาตกต่ำที่สุดตั้งแต่เขาดำรงตำแหน่งมา ทุกคนบอกว่าเขาทำอะไรก็พลาดไปหมดเลย เพราะฉะนั้นเขาต้องหาเสียง
เออ
แล้วถ้าสมมุติอเมริกามาเกิด recession ตอนนี้ ถ้าผมเป็นโจไบเดนน่ะ ผมก็ไม่อยากให้เกิดขึ้น นั้นจีนกำลังเสนอตัวกำลังเสนอสันติภาพเข้ามาณตอนนี้
อืม
โจไบเดนจะปฏิเสธเหรอครับ ถ้าโจไบเดนปฏิเสธ
อืม
แล้วคนอเมริกาถ้าเดือดร้อนเพราะเงินเฟ้อเดือดร้อนเพราะเศรษฐกิจถดถอย โจไบเดนจะเป็นแพะรับบาปในครั้งนี้หรือเปล่า เพราะนั้นผมคิดว่า
ถูกต้องเลย
จีนช่วงชิง timing ณตอนนี้ในจังหวะที่อเมริกาและนาโตอาจจะปฏิเสธการยื่นมือครั้งนี้ไม่ได้
โอ้โฮ
นั้นมันเลยอาจจะทำให้หุ้นจีนซึ่งปรับฐานแล้วลบมา
อือ
สอง ปีนะพี่หนุ่ย ลบสองปี
เออ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สอง ปีติดอ่ะ แล้วผมดูตลาดหุ้นจีนใน
เออ
ยี่สิบ กว่าปีที่ผ่านมาไม่เคยลบ สอง ปีหนักขนาดนี้ แล้วปีถัดมาไม่เป็นบวกอ่ะมันน่าจะเป็นบวกแน่ๆ
เออ
ส่วนบวกแบบแค่เงินเฟ้อแบบบวก
เออ
สามเปอร์เซ็นต์ หรือจะบวก สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราไม่รู้ แต่ว่าตอนนี้โอกาสอย่างที่ทีม
อืม
Investment FINNOMENA ก็ call เลยว่าถ้าต้องเลือกการลงทุนนะ asset allocation แล้วเลือกลงทุนในประเทศใดประเทศหนึ่งสักประเทศหนึ่งนะ ตอนนี้ประเทศที่เราควรมีอยู่คือจีน
อืม
เพราะจีนเปิดประเทศแล้วไม่น่าจะมีใครขวางในปีนี้เขาได้ครับ
เออ